ตัวตัวนี้ไปอีกปะเนี่ยอ้ออา,าโอ้ระวังเด้อระวังเด้อนี่นะยอ่ากะมเด้เยเด้ีเยดอยอยเ้อใครชื้ออย่างไ้มาต้มกินเด้อ บรรยากาศพี่น้องเห็นเนาะเอา้าเป็นยังไงมันีเห็นทั้งพอมันได้ขึ้นสอมแซมเนะี่ยพี่น้องเห็นเนาะเพราะว่ามันหัวแห้งเนาะฝนจะหยุดลงโยพี่น้อนงเห็นเนาะก็ะทบว่าขึ้นสอมแซมได้พี่น้องเห็นเอา้าบรรยากาศตอนเศร้าพี่น้องเห็นเนาะแต่ว่าฝ่าฝนบาลงแต่แม่นพากันได้หนัดไม้เนา,นนนานะทั้งเจ้าของที่ดินอยู่พูดแล้วพี่น้องเห็นเนาะได้ไปเบิ่งน้ำกันทั้งสองฝ่ายเนาะ ผู้นันติดกับผู้นี้นะพี่น้องกันเนาะเพื่อที่ได้ซื้อที่ดินให้กับน้องไม้กับน้องชายเนาะแต่ว่าทางเบิงสะคนเนาะน้องเป็นยังไงกะเขาต้องนัดนายบึงในบ้านแม่พี่น้องกันนะเอาก่อนอื่นกันการสวัสดีดัสสวัสดีไปพี่น้องกันเบิร์ตสุขุมสุโขณ์พบกันกะอากาศแค่ไหนเหมือนกันเนาะกะตกกยูพี่น้องเลยกะยังบ่ทันแห้งเนาะหยาบผู้นี้หนี่พี่น้องกันเนาะเอามาเบิรงกันเป็นยังไงอ่าสอนเซมแล้วนะพี่น้องกันเนาะ อ้อโอ้เนาะโอ้ถือว่าซ่อมแล้วล่ะเนาะโดยอตเอาเฮ็ดบันไดบ่ขึ้นนี่นะโดยได้แลขึ้นบ่ได้ย่านมันตกันแย่านมันหักแต่มันหักเนาะโอ้โอ้สดีสดีสดีอันนี้สิเฮ็ดอันว่าอันโตอัน ตู้ค้ำค้ำมันอืมมาพงไว้กับยันลมยันหน้าเนะยึดไว้เนาะโดยอันนี้กับบ่ฮอดเจ็ดเดือนแล้วสิบ่าทตัวนี้อ่าแล้วกับขายยูนอฟพอพอบรรเทาเนาะโดยได้ได้บ่อเอดกับงานชื่อให้เบาเสีแยงกับหัวใจน้ำฝนดูต้นเงินสร้างเรานี่แหละอยู่กับค hmm. uh ุณภาพแบบ mặt cả huột muốn đây cả huột non cả hơi, uh, mặt nó để... mặt nào đi cái này đôi dày mặt ăn mà cần phải dứt thương nó. mà nó Mãi ai xài à ừ. mặt cần phải là khăn, thăm thường thăm tinh hết tí chi cả lên ừ. ừ. một tí thôi bạn hoa heng rồi heng lại mưa bạn mưa bạn mưa xuyên cả ô chỉ non bữa đây sầm rồi ว่ากะฝนกะมืดคืนนี่กะลมแหง้งโอ้ยยันว่ากิดตกใจแล้วลอ<น>ไปให้ร่างกาเฮือนนี่บปล่าไอ้เออ่าดิข้มามตกแหง้งโดนลมแหง้งมันลมแหง้แหงกอ้ยันร่างคาเฮือนนี่แะไปก้อนนั่นแหละหน่อยคือไปกายนี่ <c oughs> ทำลังอยากนอนฮัากก็ซองแค้นกับบิวทั้งฟีไปเก็บกลางคืนฝน,นตกก็หุมห้มหุม้มนั่นแหละ เก,ก็บแล้วกะเอาไว้ไอเมีอันนในไรงมือแล้วเ็ดเต็ดบม่ได้แล้วกลางคืนอันนี้กับตะป,ปูบ้างมีตะป,ปูบ่นี่นะมีตะป,ปันัอนคือการอ๋ออันนี้ทำไปเพื่ออะไรมันปิวเนาะส<ด>ั่นมันจะป,ปิวแด้วนี่นะเบ<ด>ิ่งก่อนพี่เราเนี่ยเลี้ยวหรือบ่อที่ว่าจนะทับอีกบ,บ่ทับสิบตะทับอับนาบอลได้ป่ะนี่น,นะ แล้วมงนั่นะแหละมันหัวไหลมันนักเดิมมงนั่นกับพิมุงนั่นกับใครเอกว่าทีแล้วกัพทตกัมันไล่หัวนะน้องเอ๋ยน้อาซีกับาซีเก่าสีเก่าโดยชาซีกับหัวหอดเจ็แปดเก้าปีนี่แหละก็รอ้วัวี่นั่นแหละตอนนี้ที่ใคอย่งพ่อเขาไปสื่อน่คือว่า ไปเฮ็ดงานไปเออไปเฮ็ดงานนั่นอยู่บ้านคุยลุงนี่บ้านน้องแดงนี่ว่าไปขุดขุดอานคุ้มเขาจะปูกกล้วยนั่นแหละอืม2,000เฮาขุดน้อยๆตอนนั้นก็บ่ได้ถือปานใดก็ถือเนาะนึงแลก2,500คุ้มนึงล่ะก็ได้ซื้อาซีตะกี้กมุงไบัดนี่แหละน้อยตกีว่าหญ้า Nhà nga, nhà mung nga, behaga, yang borai, gạo, vaman kaito, sưu vay bát đi bây giờ, sư giờ bát đi bây giờ, bây sư bát đi bát đi bát đi bát, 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 đi kia đi bát, đi bát, bát, đi bát, đi bát, đây bát, đi bát, đi cả, cả. bát, คนก็รู้กุ้งอะันนี้ล่ะให้ขึ้นเจ้าบอกขึ้นม่ยันตกบอกม่ยันฮะไม่ยันเต็งไว้เื่อผิวเก่าเลนปะหุนเนาะลมไม่แห้งก็ต้องมัดเอาน้ำแน่นนต้องเอานะเอาเสื่อจองนะจาังไหมเอาเสื้อจองแล้วละเสื่กัมัดเพราะว่าเขาต้องมัดน้ำต้องน เฮ้ยบันไดกันอ่าบันไดตัวขึ้นบ่านี่นะเอ้สบายดีสบายดีเอาขึ้นนะเนาะตีตลอดอ่าดูให้ยันฮักอ่าไห้หลอกแล้ตัวน้อยเลยแต่กับระวังระวังเด้อโอ้ยฟองขึ้นอ่าตู้ขึ้นอ่าคอยจังไลตามน้ำเนาะวานขิ้วขนาดเลยว่าเนาะว่าดงเลยอ่า điểm xem lăng kha, nó, bừa măng chăng bồ hùa hang bần đại, mượn chim ơi, nó, à, cuốn cây chim ơi, dệt dệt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 , dệt วางมันทักเร้อได้สียางเลยเนาะเพิ่นเอาผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่ไปไย่ามันทักพี่น้องเนาะเพราะว่าใบมันดอกไงตูดไปอีกบ่๊ตูดไปตูดไปเออต้นหมึกม่วงเออไม่ใช่แก่ใหญ่ไม่ได้ลวงเลย มังด้อตะมัง้อเกียบเน่าอ๋อจะนียังไงอย่างีเนาะใชไอ้นี่บริเวนไม้มันดอก้ะตัวน่ะเนาะแล้วมันดอกเลยนะตัวตัวทับนะเอาองท้ายขึ้นตูดไปคือน้องงเนาะ

อยามเหวแต่ว่าคนแบบแบบไม่ลมตังท้าเขาอะนเีทานออตูนี่ไปอีกบานนึตูไหนบไ้ตูไหนไเบิ้งฮึบโอ้เอาโห โอ้ยใครขึ้นได้ยุ้ต้นม่วงแต่ขึ้นหลังคาเนี่ยย่ามันทักเนาะอ่าโอ้ระวังเด้อระว่างเด้อเรียบบอ้ะเรียบบอ่ะวะนี่ฮะระวังเด้อระวังเด้อ Đi vào đây nè Ờ, đi Đi vào đây nè Đi vào, đi vào Đi vào đây nè Ừ, ừ. hái kín muỗng cân Còn luôn Há, hái kín muỗng bảo xúc Hả? thì xúc, thì xúc. xúc. xúc ừ. Cái gì hơm dù này nọ Đôi Hơm Đi con Rồi Nào, vô Nào, vô Đi đây โอ้ยบหมนไดกันได้าอ่มีแต่ห้อยมัดบหมนไดก็ได้เนาะต้มหนอไหมจีไปหาเช้านี่บอไปหาไปหาหน่องมาหน่องชายกันเลยก็เมื่อยใบหน้าบัานนี่ไปหาตปเช้าดิอี๋เนาะตปเช้าแหละกต้มไห้น้องๆนุ่งกินนั่นแหละ

เอามืัอนี้กับท้าวาผลมะโตก,กับจังนัดอนดาเจ้าของดินไปเบิงเนาะ,ะทางเบิงฝนฟ้าอากาศก่อนพี่นองง้องเลยขีดเข่าขีดหน้ำก่อนจังว่ากันเนะาะเพราะว่าชลิซื้อมันเลี้ยๆพี่น้องเลยว่าทางทาจาานันทร์บาบุญสารวัตรกับมาพบกันไปแล้เวเนาะมาจังพากันโอ้อย่ามงม่วงถือพี่น้องเลยขึ้นไปคินดิเอ้าฝนมาอีกเลยนี่เนาะปล่อยๆมาเลย อย่างเงี้ยมันท่านขาดคำผลนี่เนาะปวดพูอ่ะยึดเอายึดเอาวันนี้ดึงไว้ถ้าบุหรีไว้นี่มันจีปิ้วโอ้ยนาะโมมีมือว่ามือไหวดินี่ผลนี่ลงมาอีกเลยีเนาะไงปวดดีดีหืมเรือง Hạt ừ. Mặt điện thoại Xong xem con Tốt là nó Tốt đinh nè ừ. Cái tốt này này nó phồn này nó Rồi mình chỉ phân chỉ rút Nên chỗ đi

โลกมันนี้มันกระชิบเปียกปนได้บ่ะนี่เออกะบริสุียิมปนได้แล้วม่ใครอยู่โลกมันกะโลกนอนนะ่นกได้วาประมาณเดือนบ่ฮอดเดือนเนาะบ่ฮอดแล้วกะลมไปลมมากะมันอันว่าผุพังไว้ขาดเนาะโอืมตะกี้กะกะจัดนี่ก็ยัง ញ៉ là, ah. oh, ាំบ no. mm ่ไ hmm. ด้ไปหามีแต่ភិប្នឹងហកានេះទៅភិប័តបើះក៏រយល់ភិប័ียวเนาะនងឆាក៏ຍັງຫນໍ່ក៏ໄປทําឯងក៏น้ําຍາเนาะตอนนั้นນາກຍມີຜນຍຍັງນັ່ ตอนท่านมีลูกน้อยเห็นบ่าวโดยตอนมีลูกน้อยมีแต่น้องทายเละไปใช้กับไปน้ำอ้องไปน้ำเนาะไปใช้กับไปน้ำแต่ท่านไป่พงไม่พานก่ะอุ้มไปเนาะอ้อนไปมันนอนแล้วจีจีลบนี่ไฟแล้วบัดนี้แล้วมันมันนอนอือโดยโดยแล้วบอกตอนอ่ายังน้อยเนาะ เราอุ้มเราอองไปหาแบกใหม่นี่เนี่ยพอได้มาสมแซมเพื่อนได้เพื่อนได้ซานกลับไปหาพ่อเพื่อนหลุดเด้อพ่อเห่าเลยเห็นพ่อเฮาก็จะเลี้ยงแต่น้อย่่าาอบอกบอกบอกลูกว่าถ้าว่ามีเพื่อนมีซานี่ยไปเยี่ยมยามพ่อแท้แท้เนยมมยาพ่อแน่บ่ยบ่เป็นหน้าลูกหน้าเต้าแน่บ่ อยู่ใช้พอในปัจจุบันบอลสแลนพุ่นเลยบอลสแลนเจ็ดละโก้ไฟทั้งบันปล้องนี้อ๋อเจ็ดชุมละโกครับเปลี่ยนไปเยอะบอลสแลนนี้โด<อ>ย<อ>แต่ว่าตั้งลูกนี่ยังไม่ไปหายกันเนาะบอกอืมบุไปหากะก็เลิกกัจักแลยังน้อยนะอ๋ออยังน้อยแต่ซนนี่แหละนางทายกองพวกพี่ก็ปนม,มัด เป็นเจ็บเป็นไข่เอนะตอนนั้นบอสสบายด้วยอ่าเอากระหอดคืออายได้เอากบเลิกกะนอนกะแม่มันก็สบายได้คือมันแม่แท่ว่าคือเฮานี่สมพ่อหน้าใต่ปะแม่มันไปไปใส่กะไปเฮานี่แหละตอนยังนอนลำบากมานอนก็เลิกกาคืนกับมัยังนอนกับเฮานี่แหละเขาไปลินกับมูคูกับบออ่ะ ปันติดเนาะติดนังไม้นี่ยคล้ายเลยมันก็เติมโตอะไรแบบอะไรก็เยอะกว่าอ่าคือน้องถ่ายนี่เอู้ห่าคือเรา่ว่ากับน้องนี่เลยไปเวลาซักให้นี่ก็ซักวันนี้ก็อ้อองมันแหละมันก็ให้เลยอองไปอองไปน้ำด้วยแดดแดดเวลาก็เดินสี่เดินสี่เดินห้าก็ซักให้แก ก็หม uhm, ูกูกันวกแม่พวกนี้พวกไอ้นะคืออ้คนนี่แหละหยอกหยอกหลานว่ะผู้นี้มักขี้หันฮัลโหลงานการนีว่ะดอยดอยนั่นแหละชาว่านว่ะในเฮื่องในงานในที่ดินที <nek. S 2> ่อยู <rac ke> <ing> ่ดอกไปหาพ่อหนูกพ่อเอาไปเฟาไปผมเป็นพ่อเอาดอยดอยดอยเอาเช็นแต่เช็นแต่เจ้าเนี่ยพ่อว่า เราบรเห็นพ่อเฮาพ่อแท้แล้ว่าพ่อปอบมันบรเห็นเห็นแต่พ่อเจ้าแบบพ่อเจ้านั่นแหละมาเรียนเป็นนังสโนอ์โอ้สวัสดีโอปปี้ใจลูกเลยจ้าบุตริบุตมลูกนั่นแหละจ้าไปเยี่ยมพ่อก็ดีเนาะด้วยดยมีแต่มั่นกับพ่อคือเฮากับพ่อสมคำจะควายกัมีพ่อทัำไว้แหละแต่เฮากับว่าวได้แล้วว่าบ่ให้ป้ายกับว่บ่ว่ได้แล้วลูกคนกัคือลูกเฮานั่นแหละด้วยด้วยเอาถือว่าได้แล้วบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยมันก็สิบ่หงัวบ่ซึมปานใด๋บาดนี้เนาะเออถือว่านอนก็สินั่นแหนมันก็สิบ่ปิวปานดอกเฮาทําบด้เนาะทับคักพี่น้องเอ้ยอกสิได้นอนรับสบายแน่นอยนึงคั่นะาแต่ว่าถึงแม้ว่ามันสิใช้ได้บ่ดนเฮากซื้อมาเปลี่ยนเรื่อยเอาเนาะเออพอได้นอนแบบรับคักแน่พบ่ได้ยืนเนาะโอ้น้ํานี่ถือว่ายังบ่ทันลงเนาะล่ะเนาะ แต่ว่าขึ้นสูงอี่าีเนาะอ่อ่าฝนตกแห้งพี่เราเลยวันนี้แต่ว่าตกปลปอยๆเนาะพอดีอ่าพลินดินแบบบระยุดแบบนี้นะคำนี้คำในดินแบบนี้เนะี่โอ้ยนออเนาะอาเพราะว่ามันแห้งคักเนาะฮ ລະບ່າບໍ່ໂອເຄໂອເຄມາປໍອັນໄມ້ບໍ່ປຽກພິຂົຊົລະໍນຍກິມືກິນໄ ao ຈາໃດນປငກ່ຊນກິ້ກາກດດ อันกบนี่เจ้าว่าไปก้านดีพอน้องท้ายโอ้ oh. น้องท้ายก็พอเขาอ่าอ่าการไปการนี่เจ้าโบธนัดนะเนาะโดยอ่ทาทั้งจะเป็นทั้งน,น,น้องเนาะโดยเขาเป็นบบจักตาอันบ่โดยเออที่กันกันระเบาน่ะจะบบจักตากบตาเขียดอ่าเยี่ยงไปตาเห็นตาม,มุ้งมาจิตากบแลนชัยรถอือตาเป็นมือก็แปลว่าตากบอ่ามันตามันขาวๆเด้ เนาะตาขาวๆคล้ายๆกับตากบตามมุมนะเนาะบนเ้องมงจับเหงือกการบูปินนะถือว่าแล้วน้องลาเนาะดีแล้วขึ้นไปตอนฝนมันห่วยเพานี่ฝนมันลงมาอีกแล้วเอนะลงอกะการกบเนาะได้จกตัวได้อีกตัวซีฟโตตัวใหญ่บ้าจำได้ <laughs> <Tôi thương. Đi. cười> cốp cốp đã à Chó vào cốp đã chọn à à chóp à A chó. à, à, chó, à, chó. <laughs> ừ. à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  พอมันบวมนั่นประเด็นเนาะโดยจะให้เบาเสียงโดยโอ่าเนี่ยพอได้นอนพอพอได้ยืนประเด็นเนาะหล่ะเนาะกระชิได้ดลุดเติบโย่เนาะถึงแม้ว่ามันบัดีกะพอได้เราได้นอนรับนอนเจ็บแน่เนาะเขาปูนั่งใจเลยก็ไม่ถับไว้เนาะเอาเอามันนี้กะรปฏิบัติใจมันนี้เนาะ มือหนามือในจังไปหาอีกเนาะน้ำมัหรือว่าส่วนผููซานปลาก็ได้อ่น้ำมันก็ทือว่าลงยังบันานคักเนาะ<ด>อือให้นำลงเลยอ่มันฝนตกตลอดเลยยังดีคือนี่มันอาทิมช่วงนหน่อยหนึงเนาะนี่ก็ตกอยู่แต่ว่าบาแห้งปล่อยๆ<ม>ถ่วหมดเลยบออ่วงมานอายกลนาจก่ มันมันไม่มได้เป็นภูเขาว,ว่ามันคือท่วมก้คือเหรอแถวหัวยอ๋อหรอแค้มหัวยแบบนี้บ่โดยโอ้มันก็ได้ท่วมมันเน่าววได้เนาะด้วคำแชจ็ดสองสามเมื่อนี่ตายวัดเนาะก็คือมันต้นก็ตายอืมมันต้นนี่ก็ตายวได้นี่เพราะว่ามันนำขังแช่สินะเนาะเออไปสาระเบาจะไปหากินเขาก่นเนอะฉันเนอะด้วยอเออเ,ออเออพราะว่าผลยังโมยุดพี่น้องเลยว่าชินัด nà à, thằng cho khoang đìn về vương đìn cả, mít đẻ, bao có ai đi xơi gìn nữa, rồi rồi, xơi, ai xơi cái này mà tôm gìn nữa, vẫn phun tóp nè, bao bay con bận đi, ao, chọn, rồi rồi, ok nè, nhặt mai tiệc cho nòng rồi, nè, pa pa, cho nòng nè, pa, pa đây ด้วยด้วยสบายดีสบายดีด้วยหาขินเผาก่อนเนาะโอ้โหไปสับน้องนักสนับคิดฮะซุกดับบล์จืดดับบล์หากระต้มนี่บล์ยังไม่จืดดอกจ้ะเนาะวายก่อนไว้ก่อนเนาะไปสับน้องนักสรับคลิปนี้กรนดมลาเด้อเด้อเดี๋ยวพบเจอกันจังหวะการเรื่องอาชีพทิศทางแต่ว่าไม่ได้ชื่อหรอกน้องเนาะงิตนัดไปเบิร์นก่อนแต่ว่ามันกะ อ่าท uh, şey no. er ี่ได้ฝ่าฝนนี่แหละพี่น้องมันก็บริสุทธิ์สะดวกสบายกันได้เนาะปะพบเจอกันไหมขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องเอฟซีด้วยกิดตารมรับชมไปแล้วพี่น้องสบายดี